เจไดนึกยังไงถึงมาขอมามีเรียน robot ครับ คิดว่าเราจะได้เรียนอะไรบ้าง
เขียนโค้ด
อ๋อ เขียนโค้ด เขียนโค้ดนี่เขาเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้สั่งการ
แล้วตอนเรียนอ่ะ เจไดได้ทำอะไรบ้าง
มีตัวเลื่อยตัดกระดาษ
ขาดไหม
ขาดเลย
อ่า แล้วมีตัวอะไรอีกครับ
เออมีตัวงูพอพอเราเอามืออยู่ใกล้ๆงูมันก็ชกเลยแล้วมีตัวควบคุมด้วยรีโมทถ้ากดตรงนี้มันก็จะไปทางนู้นตืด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 ไปเลยมีตัวรถมันก็จะเปลี่ยนตืดไปเส้นทางด้วย
อืม
แต่มันไปเองไม่มีรีโมท
โอเค ไปตามที่เรากำหนด
มีตัวระบายสีก็จะมีกระดาษกลมๆแล้วมันก็จะหมุนหมุนแล้วก็วันนี้มันก็จะเป็นนูนคล้ายๆสายลุงเลยมันก็จะมีหมาลากรถอ่ะ
อ๋อ
พอกดหมามันก็จะลากแล้วรถก็จะตามไปแล้วมีที่จับหนูมันก็จะนี่คือหนูมาแล้วก็แล้วก็จุ่มหนูก็อ้า
แล้วเจไดชอบตัวอะไรที่สุดครับ
ตัวที่ควบคุมด้วยรีโมท
เพราะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราจะได้ควบคุมมันแต่ตัวอื่นมันก็จะตามโค้ดเท่านั้นควบคุมมันไม่ได้
ที่นี่ชื่อ Robot ชายนะคะอ่าเป็นสาขาของ Fashion Island ค่ะ ก็คือจะสอนต่อเลโก้ต่อหุ่นยนต์ในหลาย ๆ รูปแบบเลย แล้วก็หลังจากที่ต่อเสร็จก็คือเราจะใส่โปรแกรมทำให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยเคลื่อนไหว หรือว่าทำภารกิจต่าง
อืม
ๆ ตามที่คุณครูกำหนดไว้ได้ แล้วแต่ว่าหุ่นยนต์ตัวนั้นอะในตัวนั้นมันจะมีพวกเซ็นเซอร์หรือมอเตอร์ต่าง ๆ ที่สามารถทำอะไรได้อะไรเงี้ยค่ะ หลังจากเสร็จหนึ่งตัวคุณครูก็จะสอนโปรแกรมลงไปให้น้องได้ลองทำเองดูก่อน แต่ว่าถ้าคุณครูสอนเสร็จแล้วคิดว่าโอเคน้องน่าจะสามารถลองทำเองได้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปได้อะไรเงี้ยค่ะ คุณครูก็จะลบโปรแกรมที่คุณครูสอนออกไป แล้วก็ให้น้องได้ลองเอง ถ้าเป็นแบบเด็กเล็ก ๆ เลยนะคะ จะได้เรื่องพวกสมาธิการฝึกพวกกล้ามเนื้อมัดเล็ก นิ้วมือใช้แรงกดบีบอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็พวกเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยจะมีพวกทักษะทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์ ที่นี่เราเริ่มรับตั้งแต่อนุบาลสามไปเรื่อยๆ ตอนนี้เด็กของเราที่โตที่สุดน่าจะประมาณม ห้าค่ะ เผื่อว่าเด็กจะมีไอเดียว่าอยากจะเป็นวิศวกรหรือเปล่า หรือว่าอยากจะเป็นอะไรที่มันประดิษฐ์ของพวกนี้เพื่อขึ้นมาใช้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เจไดนึกยังไงถึงมาขอมามีเรียน robot ครับ
อยากทำอาชีพและควบคุมมัน
แล้วลูกรู้สึกว่าเรียนแล้วอ่ะได้อย่างที่ตั้งใจไว้ไหม
ได้ครับ
Read for Family.
Read for Family มี้เจชวนฟัง